สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาวันนี้เริ่มกันที่ฟุตบอลคิงส์คัพนะครับเป็นคิงส์คัพครั้งที่ 51 ซึ่งเตะกันที่จังหวัดกาญจนบุรี รอบชิงเนี่ยมีฝนโปรยปลายลงมาเหมือนกัน แต่ว่าแฟนบอลก็ยังใจสู้นะครับ
ค่ะ
ยังอยู่ที่เชียร์ทีมชาติไทย เตะกันที่สนามกลีบบัวนะครับ รอบชิงทีมชาติไทยเจอกับอิรัก ก็ถือว่าเป็นคู่ชิงที่สมศักดิ์ศรีอิรักเนี่ยอันดับโลกดีกว่าเรา
อืม ถูกต้องนะคะ ก็ ในสนามกลีบบัวนี่ค่อนข้างจะคึกคักเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
แฟนบอลก็ยังคงเข้าไปเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจทัพช้างศึกไทยนะคะ
เมื่อวานน้องแยมโรมาด้วยนะ
ค่ะ
กล้องจับด้วย
ไปถึงกาญจนบุรีเลย
ใช่ไปถึงสนามเลยสุดยอด
ขยันเนอะขยันเดินทางมากนะคะ
วอลเล่ก็จะดู
เออ
บอลก็จะดูมวยบางทีก็ไปชมเอาทุกวงการสนุกเกอร์ก็มีโอ
ค่ะ สนุกเกอร์ก็ไปดู ถูกต้องนะคะอ่ะก็ครึ่งแรกนะคะ
เค
ทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่0-0นะคะอิชิอิมีการปรับทัพนิดหน่อย
โอ้ ครับนี่ครึ่งแรกเรามีโอกาสจากสุภชัยใจเด็ดนะครับคือครึ่งแรกเนี่ยอิรักครองเกมมากกว่าลูกอันตรายของเขาก็คือลูกกลางอากาศอะเตะมุมทุกครั้งเสียวทุกครั้งเลย
ค่ะ กาอากาศใช่ อืม ค่ะ
นะครับของเราครึ่งหลังดีขึ้นนะ
ใช่
เราเหมือนกับเกมด้านข้างของอิรักเนี่ยเริ่มที่จะน้อยลงแต่อิรักก็มีโอกาสลูกนี้นะครับยิงไปปฏิวัติมีปัดนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แต่ลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะนะแต่ดูจากภาพช้าได้โดนปลายนิ้วของปฏิวัติ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการส่งบอลเข้าประตูไปได้ของทีมชาติไทยนะครับเจริญศักดิ์วงกร
โอ้
รอบรองนี่มีโอกาสเยอะมากไม่เข้าจังหวะนี้ยืนถูกที่ถูกเวลาแต่ว่ามี
ค่ะ อืม
VAR สินะครับโดนจับล้ำหน้าไปแต่ก็ล้ำหน้าชัดเจนนะจริงๆล้ำ2จังหวะเลย
น่ะ ค่ะ อืม
ตั้งแต่คนยิงก่อนหน้านี้และจังหวะซ้ำของเจริญศักดิ์
อุตส่าห์ยิงในบ้านเกิดของตัวเองด้วยจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ครับ แล้วอยู่ดีๆครับบอลจากด้านข้างอิรักก็กลับมานี่เป็นโมฮานัตอาลีนะครับเบอร์ 10 ของเขาที่หม่งเข้าไปคนนี้แหละแต่ตอนหม่งนี้สวยนะ
คนนี้แหละ ค่ะ ค่ะ
คือเขาเปิดมาไม่ได้โด่งอะไรมากมายนะครับแต่ว่าจังหวะโฉบหม่งอะดีแล้วทางอิรักก็มาเหลือ10 คนก่อน ฟานปูโตสไปฟาวสุภโชคสารชาติอันนี้โดนเหลืองที่2เป็นใบแดง
ค่ะ
จังหวะจะหลุดแล้ว
อืม
แต่ไอ้ใบแดงครั้งที่2เนี่ยของทางอิรักอันนี้ก็ หลายคนพูดถึงนะครับลูกนี้ก็เป็นจังหวะที่เราน่าจะได้นะ
สุวชัยใช่ไหมคะ
บอลมันย้อนหลังไปนิดนึงอะ
อืม ค่ะ
จังหวะถ้าไปข้างหน้าเนี่ยจะพอดีเลยพอมันย้อนหลังเนี่ยมันจะตั้งเท้าลำบาก
อืม ค่ะ มันเกี่ยวยากใช่
แล้วมีจังหวะที่ชนาธิปเนี่ยลูกเนี่ยเตะแบบ คือฟุตบอลเขาไม่เตะกันอย่างนี้นะ
อ่ะ ค่ะ
อันนี้คือเตะแบบเจาะยางแบบนักมวยอ่ะ
นี่
ขนาดสุภโชคสารชาติปกติไม่เคยมีแบบไม่เคยโมโหใครอ่ะ
ใช่
ยังมาใส่ก่อนเลยคืออันนี้เตะแบบน่าเกลียดจริง
แล้วเจก็ตัวนิดนึง แล้วเบอร์10เขาก็ตัวใหญ่ใหญ่
คือชนาธิปเนี่ยสะกิดนิดนึงก็ล้มมานะ
ค่ะ
คือการไปกับบอลเร็วอ่ะมันทำให้เสียสมดุลร่างกายนิดเดียวก็ล้มละ
อืม แฟนๆบอลเป็นห่วงมากนะคะ
โอ้โห
แต่ว่ายังได้เห็นเจชนาทิพย์เนี่ยเดินไปรับเหรียญรางวัลรองแชมป์นะคะ ก็อุ่นใจได้เปราะหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวอาการบาดเจ็บเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเช็คดูรายละเอียดกันในวันนี้นะคะ
ครับ
ก็ยัง คงสบายใจไม่ได้ซะทีเดียว
ใช่ตัวของเจเองก็บอกว่าตั้งแต่เล่นบอลมาไม่เคยโดนทำฟาวล์แบบนี้นะครับที่เตะแบบน่าเกลียดโชงชางอะไรขนาดนี้
ค่ะ ใช่ ถูกต้องเขาบอกว่าทั้งเสียใจแล้วก็โกรธด้วยนะคะแต่ก็เชื่อว่าทางโมฮัมหมัดอาลีเนี่ยน่าจะรู้สึกผิดอยู่
ครับ รู้สึกไหม
เพราะเขาบอกว่าตอนรับถ้วยรางวัลนี่ไร้เงาเบอร์10นะ
รู้สึกนะต้องผิดนะ เพราะเรายังโกรธอยู่ไงยังโกรธอยู่ เหรอ
ใช่
รอมาดิ <laughs> แฟนบอลไทยแต่ละคน รออยู่
และจังหวะที่ท้ายเกมที่ทางอิรักมีการเฉลิมฉลองกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาก็หาเบอร์10ไม่เจอแต่เชื่อว่าน่าจะมีการเปลี่ยนเสื้อ
อ๋อ
ค่ะเพราะหน้าเขาก็คล้ายๆกันทุกคน
คือจริงๆอะเกมกำลังจะจบสวยนะ
ใช่
ถ้าไม่มีช็อตเนี้ยทุกอย่างโอเคเลย
มันท้ายเกมแล้วด้วยค่ะ
ใช่เพราะเราก็ยอมรับว่าอิรักเขาดีกว่าเราจริง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ประตูที่ได้ก็เคลียร์นะครับแล้วก็ของเราเนี่ย ก็พยายามสู้เต็มที่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
นะครับ ก็ปีนี้ Kings Cup มีเงินรางวัลด้วย
ค่ะ
นอกจากได้ถ้วยพระราชทานแล้วนะครับแชมป์อิรักก็ได้2ล้านบาท
ค่ะ
ส่วนรองแชมป์ไทยของเราเนี่ยได้ไป1ล้านบาทเตะแบบนี้ลิฟตังได้ไหม <laughs> ไม่ให้แล้ว เตะแรงอ่ะ
ไอ้ก็คนอื่นน่ะต้องได้แต่คนที่ทำฟาวแบบไร้น้ำใจนักกีฬาเนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะมีการลงโทษย้อนหลังกันหรือเปล่า
เอาเหรอ แต่ล่าสุดเห็นบอกว่าทัวร์ในโซเชียลก็ไปลงที่ของเขาเยอะเหมือนกัน
ใช่
นะครับเขารู้ว่าไทยอะไร
อยู่ที่อยู่สโมสรอะไรนะคะ
อยู่ UAE อ่ะชื่อสโมสรดิบบาประมาณเนี้ย
อยู่ UAE ค่ะ
นะ
ก็ควันหลงของเกมนี้นะคะไม่เพียงแต่เฉพาะเจชนาทิพย์เพื่อนนักเตะอย่างสุภโชคเนี่ยก็บอกว่าโกรธมากเหมือนกันนะคะรับไม่ได้รู้สึกว่าไม่โอเคกับลูกนี้แล้วเจ้าตัวเองตอนจังหวะที่ไปช่วงชุลมุนที่เข้าไปนะคะมีรอยข่วนที่คอด้วยเหมือนกันนะคะ
นะครับขนาดมาซาดะอิชิอิก็บอกว่าการเข้าบอลแบบนี้เนี่ยไม่ใช่นักฟุตบอลอาชีพเขาทำกัน
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นการเข้าบอลแบบไร้คลาสเป็นนักบอลเลเวลต่ำอ่ะเขาใช้คำแบบนี้
ค่ะ ก็ต้องรับสภาพนะคะเพราะว่าคุณเกี่ยวได้แบบ
เนาะ
มันไม่สมควรมันไม่มีเหตุจำเป็นด้วยแล้วก็คือการทำแบบนี้เนี่ยคือถ้าเจฐานไม่แข็งแรงเนี่ยเจ็บแล้ว
มันท้ายเกมนะ
แบบมันทำร้ายร่างกายเพื่อนร่วมอาชีพเลย
ใช่อันนี้มันเจตนาทำร้ายชัดเจนนะครับคือจริงๆถ้าจะตัดฟาวล์มันมีวิธีตั้งเยอะตั้งแยะ
ค่ะ ใช่
เนี่ยอย่างคนนี้เขาก็ตัดฟาวล์เนี่ยตัดฟาวล์เหมือนกันนะครับไม่เห็นต้องใช้ความแรงเลยก็เป็นเรื่องของเกมแต่อันนี้มันมองเป็นการทำร้ายร่างกายเกินไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วไม่ไปเข้าที่เข่าด้วยค่อนข้างอันตรายนะคะ
ใช่ นะครับแล้ว ก็น่าเสียดายนะ
ค่ะ
เราก็สู้เต็มที่แล้วเราก็แพ้ไป0-1นะครับอิรักได้แชมป์คิงส์คัพเป็นสมัยที่2ต่อจากปี 2023 นะครับโปรแกรมของทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยหลังจากเห็นภาพนี้แล้วโมโหทีเลย
ใช่
<laughs> โปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยนะครับจะเตะเอเชียนคัพ เจอกับไต้หวันนะวันที่ 6 ตุลาคมเราไปเยือนก่อน
ค่ะ
และ 14 ตุลาคมจะกลับมาเล่นในบ้านนะครับก็หวังว่าเจชนาทิพย์จะไม่เจ็บอะไรมากมายวันนี้เดี๋ยวรอไปดูผลการตรวจร่างกายกัน
ถูกต้องนะคะก็อนาคตของมาซาดะอิชิอิก็เดี๋ยวอาจจะต้องให้เวลาในการเตะเอเชียนคัพด้วยนะคะ
เมื่อวานรถถังไปดูไหมที่กาญจนบุรีรถถังเอาเหรอ
เนี่ย หลายคนคิดถึงหลายคนบอกว่าช็อตนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นรถถังแล้ว
ลงมาเลย
ค่ะ
ตัวพิเศษ
ถูกต้อง หรือว่าตะวันฉาย
เอาละ
นะคะประมาณนี้นะคะส่วนผลในคู่ชิงที่3นะคะระหว่างฮ่องกงกับฟิจิเป็นฮ่องกงค่ะที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนฟิจินี่โดนใบแดง2คนเหลือ9 คนนะคะคือ11คนเนี่ยก็แย่แล้วนี่เหลือ9คนนะคะก็เลยโดนไปถึง8-0นะคะ
ครับ นะครับก็สกอร์ออกมาขาดลอยนะ
ค่ะ
จริงๆตอนเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยโอกาสเราก็เยอะพอกับฮ่องกงนี่แหละนะครับแต่ว่าจังหวะปิดสกอร์อาจจะไม่คมเท่าไหร่แต่ฮ่องกงเนื่องจากว่าตัวผู้เล่นเขาน้อยด้วยแหละ
ใช่ ใช่ใช่
นะครับตัวผู้เล่นเขาหายไป2คนก็เลยสกอร์ออกมา
ค่ะ
8-0
ก็เป็นฮ่องกงนะคะที่คว้าอันดับที่3ไปนะคะที่1อิรักค่ะที่2ก็เป็นประเทศไทยนะคะแล้วก็ที่ 3เป็นฮ่องกงที่4ก็เป็นฟิจินะคะสำหรับฟุตบอลคิงส์คัพนะคะก็สร้างความคึกคักให้วงการฟุตบอลไทยไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
ครับ นะครับก็ไปแข่งที่กาญจนบุรีนะ
ค่ะ